เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Character Profile อีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของน้องคนหนึ่ง ซึ่งเกิดวันที่ 25 ซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านเลขานุการประจำคณะกรรมการแผนงานแมวดำแห่งอบิดอส Kuromi Serika ตัวน้องเซริกะนั้นเป็นนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียนมัธยมอบิดอส อายุของน้องจะอยู่ที่ 15 ปี ส่วนสูงของเธอจะอยู่ที่ 153 เซนติเมตร ในส่วนวันเกิดก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะว่าตัวน้องเกิดวันที่ 25 มิถุนายน ปัจจุบันน้องเซริกะดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการคณะกรรมการแผนงานของอบิดอส แม้ว่าตำแหน่งนี้มันจะมีชื่อที่ดูยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วตัวชมรมนี้มันเป็นชมรมไม่เป็นทางการของนักเรียนที่มีความต้องการที่จะกอบกู้โรงเรียนอบิดอสจากวิกฤตหนี้สินเท่านั้นเอง ผู้ให้เสียงพากย์ของน้องเซริกะก็คือคุณโอโตชิอายากะที่เป็นนักร้องและนักพากย์ เธอมีผลงานในวงการมากมาย เช่น พากย์เสียงให้อุสกิชิมามุระจาก The Idol Master Cinderella Girl หรือฮัตสึเนะจาก Princess Connect Re:Dive วัตก้าจากอุมะมุสุเมะ รวมถึงอากิ อารากากิจากมาซามุเนะคุงรีเวน ลักษณะทางกายภาพ น้องเซริกะเนี่ยเป็นเด็กสาวหูแมวที่มีผมสีดำ น้องจะมีรูปร่างผอมเพรียวมีท่าทางทะมัดทะแมง ซึ่งหากเป็นช่วงเวลาปกติ เราจะเห็นเธอไว้ผมทรง twintail บุคลิกโดยทั่วไปของตัวเซริกะนั้นเป็นคนที่ขี้โมโหขี้วีนดูหงุดหงิดตลอดเวลา ปากคอเราะร้าย และเจ้าตัวชอบบ่นออกมาว่าโรงเรียนแบบนี้ขอให้เจ๊งไปสักวัน แม้ว่าจะพูดออกมาแบบนั้นแต่ใจจริงแล้วตัวน้องเนี่ยเป็นห่วงโรงเรียนอยู่เสมอ เป็นเด็กสาวที่มีจิตใจดี ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ขี้กังวล และก็มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นมาก เรียกง่ายๆว่าน้องแกเป็น character แบบซึนเดเระนั่นแหละ แม้ว่าจะมีตำแหน่งเลขานุการ แต่เอาจริงๆแล้วเซริกะก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสโชว์ฝีมือในสายงานของเลขานุการสักเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมน้องถึงได้ตำแหน่งนี้มา อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นพี่ตัดสินใจแบบนั้นก็ได้ ในส่วนอาวุธประจำตัว เซริกะใช้ Assault Rifle Beretta AR70/223 ซึ่งมันเป็น Assault Rifle ของกองทัพอิตาลี จุดโดดเด่นที่สุดของน้องแมว เซริกะนั้นมีความสามารถทางด้านร่างกายที่ดีเยี่ยม และก็มี stamina ที่ค่อนข้างเยอะเนื่องจากเธอมักจะทำงานพาร์ทไทม์แบบมาราธอน ด้านการต่อสู้แม้ว่าในทีมอบิดอสตัวเซริกะจะอยู่ในอันดับที่รองบ๊วย แต่คนที่แข็งแกร่งกว่าเธอก็เป็นรุ่นพี่ทั้งนั้น แถมแต่ละคนก็ค่อนข้างเก่งมากด้วย ซึ่งหากวัดกันก็ต้องเอาน้องไปวัดกับนักเรียนปีหนึ่งด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ถ้าวัดแบบนั้น ตัวน้องเซริกะจัดว่าเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่แข็งแกร่งมากเลยทีเดียว ในส่วนความได้เปรียบของเซริกะนั้นจะอยู่ที่รูปร่างที่แสนปราดเปรียวของเธอ และเธอยังมีพลังกายที่เหลือล้นด้วย แค่สองสิ่งนี้ก็สามารถทำให้เธอสามารถรับมือกับคนหมู่มากได้แล้ว ซึ่งนั่นคือความมั่นใจของเธอที่ว่า แม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่สำหรับพวกแก๊งอันธพาลทั่วไปแล้วก็เซริกะมั่นใจว่าเธอสามารถแจกยัน5แถวเรียงตัวให้ได้อย่างสบายๆ แต่สิ่งที่ทำให้น้องผิดพลาดนั้นก็มักจะมาจากข้อเสียของเธอ จุดอ่อนของเซริกะนั้น หากเราไม่นับเรื่องผลการเรียนก็จะเป็นเรื่องความหัวร้อนและการขาดความรอบคอบของเธอ ซึ่งนี่มักจะทำให้เธอเสียเหลี่ยมได้ง่ายๆ นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องความไร้เดียงสาของตัวน้องเอง เซริกะนั้นเป็นเด็กหัวทึบ เพราะฉะนั้นตัวเธอมักจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งหลอกขายสินค้า มาเฟียแห่งโลกเบื้องหลัง หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทา ตัวน้องเซริกะโดนกับตัวมาหมดแล้ว จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของตัวน้องเซริกะก็คือตัวน้องเนี่ยดวงซวย ไม่ใช่แค่ว่าคุณรู้สึกคนเดียว แต่ตัวน้องเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะมีโชค โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ส่วนใหญ่ความซวยของเธอมักจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ แต่เป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจจะเรียกได้เลยว่าตัวน้องแกนี่ก็คือราชินีดวงบอดแห่งอบิดอส เพียงแค่น้องเซริกะบอกว่าตัวน้องนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง เพื่อนๆพี่ๆก็ตกกระจายแทบหัวใจจะหยุดเต้นแล้ว ในเนื้อหาหลักนั้นเซริกะจะมีบทบาทในบทที่ 1 ของโรงเรียนอบิดอส ตัวเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกที่พยายามกู้วิกฤตหนี้สินของอบิดอสด้วยการรับจ้างทำทุกอย่างที่ทำได้ หลังจากนั้นก็จะปรากฏตัวในบทที่ 3 สนธิสัญญาเอเดนในช่วงท้าย ซึ่งเธอมาช่วยฮิฟูมิในการรับมือกับเหล่าสาวกที่พวกเซาลีปล่อยออกมาเพื่อล้มการตั้งประธานไม่ใช่ ล้มการลงนามสนธิสัญญาเอเดนสิ เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับตัวน้องเซริกะ สาเหตุที่ตัวน้องมีความอึดมากกว่าปกติ เซริกะได้ความอึดมาจากการทำงานหามรุ่งหามค่ำซึ่งน้องแกเนี่ยเป็นพาร์ทไทม์มืออาชีพเลยทีเดียว ซึ่งหากไม่มีคนห้ามบางครั้งตัวน้องทำงานแบบข้ามวันข้ามคืนอีกด้วย เรื่องที่ 2 สาเหตุที่น้องเซริกะทำงานพาร์ทไทม์แม้ว่าน้องเซริกะจะทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเป็นเงินค่าขนมก็จริง แต่ส่วนหนึ่งเธอเก็บเข้ากองกลางเพื่อชำระหนี้สินให้กับโรงเรียนอบิดอสมาโดยตลอด เรื่องที่ 3 ทำไมน้องเซริกะถึงมีเวลาว่างพอที่จะหางานพาร์ทไทม์ สาเหตุมันก็มาจากที่นานๆชมรมจะมีการประชุมสักที เวลาว่างก็เลยเยอะ และเพราะอยู่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรน้องก็เลยไปหางานทำเพื่อชำระหนี้สินให้กับโรงเรียน เรื่องที่ 4 เซริกะนั้นไม่ใช่เด็กที่เลือกงาน ดังนั้นถ้ามีคนจ้างเธอก็รับทำทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพนักงานร้านราเมง เด็กแจกใบปลิว ถอนหญ้าทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งเป็นมิโกะ น้องแมวนั้นรับทำมาหมดแล้ว เรียกได้ว่าเธอก็คือ Queen of Part Time ตัวจริงเลยทีเดียว เรื่องที่ 5 น้องเซริกามักจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่โชดชั่ว ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหลอกลวง แชร์ลูกโซ่ หลอกไปลงทุน เรื่องพวกนี้นั้นเซริกาโดนมาหมดทุกรูปแบบแล้ว นั่นเลยทำให้เงินค่าขนมของเธอหมดไปกับพวกมิจฉาชีพ หนำซ้ำในบางครั้งยังโดนถึงขั้นไม่เหลือเงินทานข้าวกลางวันอีกด้วย เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เหล่าสมาชิกของคณะกรรมการแผนงานนั้นเข้าใจ และสุดท้ายก็ต้องรับความช่วยเหลือจากป๋าโนโนมิไปตามระเบียบ เรื่องที่ 6 เรื่องที่ตัวเซริกะมักจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งต้มตุ๋นนั้นทั้งรุ่นพี่และเพื่อนร่วมชั้นอย่างอายาเนะรู้กันดีอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ เพราะงั้นหากมีการติดต่อจากเซริกะ พวกเธอจึงพร้อมช่วยเหลืออย่างฉุกเฉิน เอาเป็นว่าบ่อยจนเพื่อนๆพี่ๆเปิดมือถือ standby รอไว้เลยล่ะ และในบางครั้งน้องก็เผลอรับงานโดยไม่รู้ว่านายจ้างเป็นมิจฉาชีพหรือธุรกิจใต้ดิน ผลก็เลยทำให้น้องถูกเชิดเงินพาร์ทไทม์หลายต่อหลายครั้ง เรื่องที่ 7 แม้ว่าตัวน้องจะเรียกตัวเองว่าเป็นเด็กพาร์ทไทม์แต่เซริกะก็ทำงานที่ชิบะสกิราเมงจนจะเป็นพนักงานประจำไปแล้ว และเมื่ออยู่ในโหมดของพนักงานเสิร์ฟตัวน้องเซริกะก็พร้อมที่จะมีเสียงสองสำหรับต้อนรับลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านเสมอ เรื่องที่ 8 ตามปกติน้องแกจะไม่ค่อยติดต่อสมาชิกในช่วงทำงาน เพราะงั้นหากน้องติดต่อไปหาใครสักคน มันหมายความว่างานที่ทำนั้นมันมีปัญหาและรุ่นพี่ก็เตรียมพร้อมสำหรับการช่วยเหลือไว้เสมอ หมายถึงเตรียมลูกปืนไว้รอไอ้พวกมิจฉาชีพนะ แต่ในบางคนนั้นก็เตรียมโม่งเอาไว้เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เรื่องที่ 9 น้องแมวผู้พร้อมที่จะบวกกับทุกสิ่ง ด้วยความที่ว่าเซริกะเป็นพวกหัวร้อนง่าย ดังนั้นเวลาถูกยั่วยุมักจะหลงกลอุบายของศัตรูได้ง่ายๆ ดังเช่นตอนที่เธอเข้าปะทะกับคณะกรรมการวินัยพอโดนอาโกะหลอกล่อก็เริ่มหัวร้อนจนพร้อมที่จะบวก หรือตอนที่โดนแก๊งอันธพาลที่รวมหัวกับแก๊งไคเซอร์คอปหลอกล่อ เธอก็หลงอุบายจนเสียท่า เอาเป็นว่าน้องเซริกะนั้นมี status ที่พร้อมจะบวกกับทุกสิ่ง ซึ่งหากไม่มีพวกพ้องแล้ว ตัวน้องสามารถตกอยู่ในอันตรายอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เรื่องสุดท้ายน้องเซริกะนั้นเป็นที่รักของแมว ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ใน L2D ของเธอ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้นะว่าแมวมองน้องเป็นพวกเดียวกัน หรือว่าเป็นเบาะรองนอนที่แสนจะอบอุ่นกัน ความสัมพันธ์ต่างๆ ในส่วนความสัมพันธ์ต่างๆของเซริกะจะเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการแผนงานซะส่วนใหญ่ รวมถึงคนที่เกี่ยวข้องกับร้านชิบะสกิราเมง ทางด้านของคณะกรรมการแผนงาน ชมรมนี้เป็นชมรมที่เซริกะประจำการอยู่ แม้ว่าน้องจะมีตำแหน่งเป็นเลขานุการของชมรมนี้ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่นี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามีคนที่เหมาะสมอยู่แล้ว ในส่วนอื่นๆนั้นมักจะเป็นการบ่นของน้องแกกับสมาชิกซะมากกว่า เริ่มตั้งแต่โฮชิโนะที่เซริกะมักจะบ่นเรื่องที่ทำตัวเอื่อยเฉย ส่วนโนโนมิมักจะโดนเรื่องการติดเล่นไม่เอาจริงเอาจังกับการชอบรูดบัตรเครดิตซื้อสินค้า ส่วนชิโรโกะก็มักจะโดนเตือนเรื่องสามัญสำนึกที่ตัวน้องไม่ค่อยมี และพอแต่ละคนไม่ยอมทำงานแบบจริงๆจังๆ เจ้าตัวก็โกรธจนขู่แฟร่อยู่บ่อยๆ แต่การกระทำแบบนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้รุ่นพี่ของเธอตั้งใจทำงานขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งในบางครั้งนั้นตัวเธอก็เผลอกลายเป็นตัวตบมุกไปอย่างไม่ตั้งใจ แต่สุดท้ายหากเกิดเรื่องที่เลวร้ายกับเธอเหล่ารุ่นพี่คิดบวกทั้งหลายก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือน้องสาวที่แสนน่ารักของพวกเธอเสมอ และก็เหมือนพวกเธอจะชินชักกับเหตุการณ์ที่น้องแมวร้องห่มร้องไห้กลับมาที่ชมรมพอโดนแก๊งต้มตุ๋นหลอกซะแล้ว บางทีนี่อาจจะเป็นสามัญสำนึกของคณะกรรมการแผนงานก็เป็นได้ ความสัมพันธ์กับลุงชิบะ ลุงชิบะเนี่ยเป็นเจ้าของร้านที่ตัวเซริกาทำงานอยู่ เป็นพี่หมาพันธุ์ชิบะที่เก่งฉกาจด้านการทำราเมง แม้ว่าจะตั้งราคาไว้ถูก แต่ว่ารสชาติถือว่ายอดเยี่ยม แถมยังมีบริการพิเศษให้กับเด็กอบิดอส รวมถึงเพื่อนๆของเด็กอบิดอสอีกด้วย เห็นขนฟูนุ่มสลวยแบบนี้แต่ลุงแกอายุอานามก็เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมีอาการปวดหลังอยู่บ่อยๆ ในเวลางานนั้นลุงชิบะจัดว่าเป็นเจ้าของร้านที่เข้มงวดในการทำงาน เมื่อไหร่ที่เซริกะรับออเดอร์ช้าลุงแกก็จะตำหนิ แต่ถ้านอกเวลานั้นลุงชิบะเป็นคนชิวๆ เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ดีแค่เกิดก่อน เพราะแกสามารถให้คำปรึกษาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องความรู้สึก ลุงแกเคยคิดจะปิดร้านหลายครั้งแล้ว แต่มันก็อดห่วงลูกค้าไม่ได้ โดยเฉพาะเซริกะที่อาจจะต้องตกงาน ท้ายสุดหลังจากร้านโดนบึ้มไปลุงแกก็เลยหันไปเปิดร้านรถเข็นแทน โดยมีเซริกะเป็นเด็กพาร์ทไทม์ตามเดิม และหากจะพูดถึงกลุ่มหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับน้องเซริกะก็คือหน่วยรับจ้างสารพัด 68 ช่วงแรกๆนั้นเซริกะจะไม่ค่อยชอบพวกอารุสักเท่าไหร่ เพราะเคยมีคดีระเบิดร้านราเมงที่ตัวน้องทำงานอยู่ แต่หลังจากที่ได้ต่อสู้ร่วมกันในช่วงบุกชิงตัวโฮชิโนะจนถึงช่วงปีใหม่ ความรู้สึกของน้องแกก็เริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มที่พอจะไว้ใจได้ เซริกะชอบพูดว่าบุญคุณนี้จะตอบแทนให้อย่างแน่นอน ซึ่งนี่ก็เป็นคำขอบคุณสไตล์น้องแกแหละนะ แต่เจ้าตัวไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ด้วยความซึนเดเระ หากเราดูบทสนทนาดีๆแล้ว คนที่น้องเซริกะน่าจะสนิทที่สุดในหน่วย 68 ก็คืออารุ อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกทั้งสองคนมันมีความคล้ายกัน ซึ่งก็คือเหมาะกับการเอาไปทำแกง เรื่องราวของเซริกะในช่วงปีใหม่ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของน้องแมวผู้เฮนชินเป็นมิโกะแห่งศาลเจ้า แม้ว่าตัวน้องเซริกะจะเป็น Queen of Part Time แต่ก็มีงานพาร์ทไทม์งานหนึ่งซึ่งเจ้าตัวยังไม่เคยทำนั่นก็คือทำหน้าที่เป็นมิโกะประจำศาลเจ้าแห่งหนึ่งนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลที่เธอมาถามเราเกี่ยวกับวิธีการเป็นมิโกะที่แท้ทรู และน้องก็มาขอร้องให้เราช่วยบอกวิธีการเป็นมิโกะที่สมบูรณ์แบบให้ทว่าเซนเซนั้นมันมีความรู้ก็จริงแต่มันเอามาจากมังงะและอนิเมะซึ่งพอเฉลยเท่านั้นแหละเจ้าตัวก็โกรธจนขู่แฟร่ออกมาส่วนเหตุผลที่เซริกะต้องพยายามขนาดนั้นเพราะว่าเจ้าของงานระบุไว้ว่าหากสำแดงเป็นมิโกะที่สมบูรณ์แบบได้แล้วเจ้าจะได้รับเงินโบนัสพิเศษซึ่งมันก็เป็นเรื่องเงินอีกตามเคยซึ่งเนื้อหาส่วนนี้มันจะเป็นไทม์ไลน์ส่วนเนื้อหาส่วนตัวของน้องเซริกะซึ่งมันคาบเกี่ยวกับอีเวนต์ปีใหม่เนาะโดยน้องแก่รับงานพาร์ทไทม์เป็นมิโกะโดยไม่รู้เลยว่างานที่จัดที่ศาลเจ้านั้นมันเป็นงานที่กลุ่มอาชญากรรมจัดขึ้นโดยมันตั้งใจที่จะฟอกเงินส่วนพวกไหนที่มันโดนหลอกบริจาคหวังโชคก็ถือว่าซวยไปก็เพราะก่อเรื่องเลวร้ายแบบนั้นมันก็เลยต้องมีฮีโร่ออกมาช่วยเหลือนั่นคือไคเทนเจอร์นั่นเอง ล้อเล่นนะพวกนี้ไม่ใช่ฮีโร่หรอกเจ้าพวกนี้มันก็เป็นวายร้ายอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายก็คือปล้นเงินของพวกมาเฟีย เมื่อ villain ปะทะ villain งานนี้ก็วุ่นวายให้กรรมการมาห้ามมวยโดยการตืบมันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละส่วนสาเหตุก็เพราะว่าเราต้องเอากล่องรับบริจาคเงินคืนมาเพราะข้างในมีเงินของพวกอารุนั่นเองเว้นไว้คนหนึ่งก็คือมุสกิเพราะยายเด็กแสบดีเล่นยัดแบงค์ปลอมลงไปในตู้รับบริจาคแม้ว่าจะลุยอย่างสุดชีวิตแต่ท้ายสุดก็ไม่ได้รับเงินคืนแม้แต่แดงเดียวเพราะว่าไคเทนเจอร์นั้นเอาเงินไปสร้างหุ่นใหม่หมดแล้วรวมถึงตัวน้องเซริกะก็ช่วยเงินพาร์ทไทม์ไปอีกตามเคย นั่นก็เพราะว่าผู้ว่าจ้างโดนคดีซวยสติ๊กเกอร์ไม่ใช่คดีฟอกเงินจากความพยายามทั้งคืนสาวๆที่ทำงานหนักก็เริ่มจะหิวแล้วเพราะงั้นงวดนี้เซนเซก็เลยต้องโชว์ป่าอีกตามเคยก่อนนะหมดตัวกันเกือบทุกคนเลยนี่นะ ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของ Kuromi Serika ท่านเหรัญญิกที่แสนน่ารักของคณะกรรมการแผนงานแห่งอบิดอสเอาล่ะก็ขอจบรายการเอาไว้แค่นี้แหละนะพาพิงมากไปตู้จะโดนหิ้วไหมวะเนี่ย